พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัยครับ เข้าไปฟังในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ส่วนใหญ่นะครับก็พัฒนาขึ้นนะ โดยเฉพาะในการประชุมสภาสมัยที่แล้วสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี ผมว่าก็โอเคขึ้น ในการอภิปรายแต่ละครั้ง ผู้ที่ อภิปรายก็จะพยายามหาข้อมูลต่างๆมาพูด ไม่ได้พูดไปเรื่อยเปื่อย นะครับ ในยุคก่อนนั้นก็มีสสพรรคประชาธิปัตย์นะครับที่พูดเป็นหลักเป็นการเป็นหลักเป็นเกณฑ์ แล้วหลังจากนั้นก็มีสสพรรคเพื่อไทย จนมาถึงสสพรรคก้าวไกล ก็ทำให้คุณภาพของผู้ที่อภิปรายนั้น โอเคนะ ครั้งนี้ก็เช่นกันผมก็คิดว่าน่าจะดีขึ้น ถ้าเรามีฝ่ายค้าน อย่างพรรคก้าวไกลมีฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาธิปัตย์แต่ก็อาจจะไม่ได้เป็นฝ่ายค้านเต็มตัวแล้วนะครับ มีฝ่ายค้านอย่างไทยสร้างไทย แต่ก็ยังไม่เห็นสสพรรค ไทยสร้างไทย ที่เข้าตานะครับก็มีแต่คุณสีทาแต่ก็ไม่ได้เป็นสส แล้วก็ มีสสพรรคเป็นธรรมซึ่งมือหนึ่งเดียว ก็พอจะได้นะ ก็ดูดูแล้ว แต่ผมอยากจะให้สสทุกคนนะ เวลาอภิปรายเวลาพูดจาปราศัยอะไรมัน ให้มันเนื้อเนื้ออย่าเอาน้ำน้ำครับอย่าใช้วาทศิลป์เลย ดูแล้วมัน มันจะเหมือนสภาโจ๊กเกินไปนะ อย่างในการประชุมสภาครั้งที่แล้วนะครับเป้าก็คือ หมออ๋องสสอ๋องพิษณุโลกนะครับรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง โดนตำหนิเรื่องการใส่การแต่งกายสสอ๋องแต่งกายไงก็ใส่เสื้อเชิ้ตเนี่ยครับ เชิ้ตสีขาวแล้วก็เป็นคอจีนแล้วก็ติดกระดุมนะแล้วก็ใส่สูททับ มันทำให้ขัดหูขัดตา กับสสพรรคเพื่อไทยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องมาพูดเรื่องนี้กันในสภา เอาจริงๆนะไม่เข้าใจ จริงๆแล้วไปคุยกันนอกรอบก็ได้หรือเปล่า ไปคุยเลย ก็เจอกันอยู่แล้วเจอกันแม่งประจำอยู่แล้ว ตอนไปกินข้าวกินกาแฟเนี่ยเจอกันก็ผ่านไปบอกเฮ้ย อ๋อง พี่ว่านะ เอ้ยมันไม่โอเคว่ะแต่งชุดอย่างนี้นะอะไรทำนองนี้โอ้โหมาอภิปรายในสภามันตลก มันโคตรตลกเลย อดิศรเพียงเกษ คนที่จะเป็นรัฐมนตรีนะเขาไม่มาพูดจาแบบตลกตลกแบบนี้หรอก แล้วมาพูดกันถึงว่า ต้องใส่สูทสูท ไม่ใช่ใส่สูทใส่ชุดสากลนิยม อ่าและตามระเบียบข้อบังคับของสภาการแต่งตัวของสส ก็มี จะใส่เครื่องแบบสสก็มีเครื่องแบบนะ อย่างสมัยก่อนร้อยตำรวจโทชวรินทร์ก็มักจะแต่งเครื่องแบบ ประชุม ตอนนี้ก็มีสวกิติศักดิ์ชอบแต่งเครื่องแบบไปประชุมอ่ะเขาแต่งเครื่องแบบ แต่ก็มีไม่ค่อยไม่กี่คนหรอก นอกนั้นก็จะ หรือจะใส่ชุดพระราชทานก็ได้ อ่ะ แล้วก็ชุดสากลนิยม ชุดพระราชทานนี่ไม่ใช่ชุดสากลนิยมนะ นึกออกปะ ชุดสากลนิยมก็คือชุดสากลนิยม ชุดพระราชทานไม่ใช่ชุดสากลนิยมเครื่องแบบไม่ใช่ชุดสากลนิยมนะครับแล้วก็มาถกเถียงกันตรงเนี้ยดีนะสสอ๋องเขาตัดบทไปก่อน เขาบอกว่าเขาไม่ผิด เขาแต่งเครื่องแบบถูกต้อง แต่ถ้า ไม่สบายใจกันเขาก็จะปรับปรุงในการแต่งตัวนะครับ ผมก็เลยโอ้ขำว่ะ คือเรื่องราวอย่างนี้ ผมว่าคุยกันในวงเล่าคุยในวงกาแฟนะ มันยังเสียเวลาเลย เอาจริงๆนะ แล้วมาพูดถึงชุดสากลนิยมสากลนิยมอ่ะแล้วมันเป็นยังไงอ่ะชุดสากลนิยมอ่ะ อ่ะมันเป็นยังไงอ่ะ ใครเขาจะรู้อ่ะ อ่ะ ชุดสากลนิยมมันก็คือ เสื้อเชิ้ต แขนยาว กางเกงผ้าขายาว อันนี้สำหรับผู้ชายนะ จะใส่เนคไทหรือหูกระต่ายก็ได้ หรือไม่ใส่ก็ได้ ย้ำนะ จะใส่เนคไท หรือหูกระต่ายก็ได้ หรือไม่ใส่ก็ได้ ถ้าผู้หญิงก็กระโปรงยาว หรือชุดราตรี นี่ก็แสดงว่าผู้หญิงนี่สามารถแต่งชุดราตรี ไปประชุมสภาได้นะสสหญิงอ่ะเพราะมันเป็นชุดสากลนิยม นึกออกปะ แล้วก็ใส่คัชชู ผู้หญิงอ่ะ ก็เนี่ยคือชุดสากลนิยมคือคนแม่งคนคือไม่รู้อ่ะไม่รู้แล้วก็ไปพูดแล้วก็ไปอภิปรายคนเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เข้าใจไหมเพียงแต่มันขัดหูขัดตาขัดใจ ของคนที่พูด ก็เท่านั้นเอง นะครับคือพรรคก้าวไกลเนี่ย จะพูดอะไรก็ผิดหมดนะตอนนี้ พวกนี้ก็คอยจะเบรกคอยจะค้านคอยจะนู่นแล้วมันได้ประโยชน์อะไรกับประเทศชาติวะ เอาผมถามหน่อยมาเถียงกันเรื่องแบบนี้จะได้ประโยชน์อะไรกับประเทศชาติวะ ไม่เข้าใจเหมือนกันสส ยุคนี้นะมันน่าจะมีคุณภาพกว่าสสยุคก่อนนะ แต่ดูแล้ว ไม่มีเลยหรือว่าสสยุคก่อนเขาไม่ค่อยอภิปรายกันอ่ะเขาจะมีดาวสภากันไม่มีคนอ่ะตอนนี้ใครก็อยากจะเป็นดาวสภาทั้งนั้นเลย อย่างคุณไอซ์รัชนกเนี่ย ก็จะอภิปรายเรื่องเรื่องสายไฟเรื่องอะไรก็ไปไปโยงอ่ะไปถึงถนนพระบรมราชวังเนี่ยก็ไม่รู้จะไปแซะทำไมออกไม่เป็นไรอันนี้ก็เป็นเรื่องของเขา แต่ เขาพูดแต่เรื่องเขาบอกให้ฝากประธาน สภา ไปดูดิไอ้คนที่ทำไฟเมื่อไหร่จะไฟลงหมดฝากประธานสภาไปไม่ใช่ครับประธานสภาไม่ใช่ที่รับฝาก คือเขาให้สสได้คุยกับประธานสภา แต่ไม่ได้ฝากประธานสภาครับประธานสภาเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ และตอนนี้เรายังไม่มีรัฐมนตรี นึกออกปะถ้าเรามีรัฐมนตรีเราก็บอกว่าฝากประธานสภา ผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีกระทรวงที่คุมไอ้สายไฟเนี่ยแหละ นึกออกปะ เนี่ยบางทีมันต้องเข้าอบรมเข้าคอร์สหน่อยวะ เอาจริงนะ พูดไปก็ซีซัวพูดไปโอ้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีผลดีกับสภาผู้แทนราษฎรเลยพอคนเขาคิดว่าเป็นสภาขึ้นไป ปะทะคารมกันไปใช้วาทศิลป์กันเอาชนะเหมือนกับการโต้วาที มัน มันก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ผมว่าพูดแต่เนื้อเนื้อดีกว่า และการไปค้านแบบค้านเพื่อสกัดเขาไม่ให้เขา เขากำลังอภิปรายอยู่ก็ไปสกัดเขาให้เขาชะงักแล้วก็พูดต่อ อันนี้มันไร้สาระนะ มันทุเรศ จริงๆและคนที่ไปค้านตะพึดตะพือไม่ได้โก้ไม่ได้เท่นะสอบตกไปไม่รู้กี่คนแล้ว เอาจริงๆประชาชนก็ต้องการให้สสเขตเขาอะแบบมีคุณภาพเวลาพูดออกไปแล้วโหดูดีเว้ยดูมีความรู้เว้ยดูแม่งเป็นจริงเป็นจังเว้ยเขาต้องการแบบนั้นเขาไม่ต้องการยกมือก็ไปแซวก็ไปพูดไปอะไรเขาโอ้ ไอ้ถ้าจะไปตลกนะ ก็อย่ามาเป็นสส ก็ไปอยู่ ไปอยู่ กับคุณปัญญานู่นขอเข้าไปไปอยู่กับกลุ่มคุณนง คุณโหน่ง นะคุณหม่ำ พวกเนี้ยไปอยู่กับเขา ไปอย่างนั้นดีกว่าถ้าจะเป็นตลกอะครับ ใช่ไหมไม่ใช่มาอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรจะเอาโจ๊กเอาสนุกมันมันไม่ได้หรอกครับไม่ได้ในสภาควรจะเป็นเรื่องที่จริงจังเท่านั้นผมจะบอกให้เลยเพื่อจะ ปรับสภาให้มันมันดูดีขึ้น แล้วคน ฟังเขาก็จะได้เออได้มีความรู้ได้ ศรัทธาสภามากขึ้น นะ ก็ดูแล้วคงจะมีเหตุการณ์แบบนี้อีกเยอะแยะมากมาย ถ้าเกิดว่าสสอ๋องหมออ๋อง ใส่หูกระต่ายไปนั่ง บนเก้าอี้ประธานสภาเนี่ยก็จะโดนด่าหรือเปล่า โดนไหม หรือถ้าใส่เสื้อเชิ้ตปกแม่งใหญ่แบบปกแบบสมัยก่อนแบบเอ็นวิสเพสลีย์เงี้ย ก็จะโดนด่าหรือเปล่า คงจะโดน ใส่สูทสีอื่นก็คงจะไม่ได้ ต้องสีดำสีกรมท่าอย่างเดียวสสอ๋องจะใส่สูทสีส้มได้เปล่าวะ เออเขาก็ไม่ได้บอกว่าชุดสากลนิยมน่ะ มันสีอะไรไม่ได้บอกนะ เออ ว่างงงถึงขั้นมีคนเสนอให้ตั้งกรรมาธิการ ไม่ได้กรรมการตั้งกรรมการพิจารณาเรื่องนี้ โอ้ย เวรกรรม ไม่มีอะไรจะทำกันแล้วหรือไงพวกมึง <laughs> โอ้ย ดูแล้วแม่ก็อนาจใจ จริงๆนะครับอนาจใจมากๆ อ้าว วันนี้ก็หอมปากหอมคอตอนนี้ก่อนนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์นะ ก็คือ พระราชวังจันทร์ครับ ถิ่นกำเนิดพระนเรศวรพระเอกา พระสุพรรณนะครับ ด้านซ้ายผมก็เป็นพระอัฏฐารส หันหน้าสู่แม่น้ำน่าน บริเวณนี้ ต้องหลับตานึกไปสมัยพระนเรศวรก็คงจะ เป็นวังนะเนาะ ก็คงจะแบบมีคน ดูในหนังอะเนาะ ดูในภาพยนตร์ย้อนยุคนะก็คงจะเป็นแบบนั้นแหละนะครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับผมมีหน้าที่นำเสนอนะครับ ในแง่มุมของผม มาซื้อน้ำหอมผมหน่อยครับน้ำหอมสายมูเตลูกับยี่ห้อมนตราราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทรวมค่าส่งด้วย พระพุทธิราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชคยังมีให้บูชาอยู่ นะครับ แล้ว วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้จะเปิดตัว Pocket Book เล่มใหม่ของผม ชื่อว่า คาถาตำราพลิกชีวิตครับ ท่านจะติดต่อกับผมได้สามช่องทาง ช่องทางแรกก็คือ Facebook ดรกิจ พลเดชวิสัย ช่องทางที่สองก็คือในไลน์ ช่องทางที่สามก็คือในโทรศัพท์ เบอร์ ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับ ติดต่อมาได้ คุยสัพเพเหระคุยกันได้ทุกเรื่องนะครับ ถ้าจะสั่งซื้อของก็ดี จะถามเรื่องพระพุทธราชก็ได้ ครับผมท่านที่ยังไม่เข้าไปดูในช่อง YouTube เข้าไปดูด้วย กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณครับทุกท่านที่ฟังคลิปนี้จนจบ ขอให้ท่านมีความสุขครับ ขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน